น้องๆเคยไหมคะ เห็นคนอื่นติดปีกเร็วกว่าเรา แล้วรู้สึกเหมือนโลกมันหมุนเร็วขึ้น แต่เรายังย่ำอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ วันนี้พี่จุ๋มอยากจะพาน้องๆนะคะ มาคุยเรื่องนี้กันแบบตรงๆเลย ว่าทำไมนะคนอื่นถึงได้เร็วกว่าเรานะคะ และเราจะทำยังไงให้เดินไปในจังหวะของตัวเองได้บ้าง คลิปนี้เป็น Deep Talk อี พี หนึ่งค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จุ๋ม Ex-Purser กาตาร์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่จุ๋มจะมาเปิดตัวช่วงใหม่ของช่องนะ เราเรียกกันว่า Deep Talk ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่พี่จุ๋มนะคะ มาพูดคุยเนาะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ทั้งเกี่ยวกับอาชีพลูกเรือนะ หรืออาจจะเป็นหัวข้อเรื่องของทั่วไปเลยนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของน้องๆนะคะ ใครนะคะที่ชอบเนื้อหาแนวพัฒนาตัวเองเนาะ การแนะแนวอาชีพลูกเรือนะคะ หรือการปรับปรุงบุคลิกภาพตัวเองทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่จุ๋มอยากให้เรารู้ไว้เลยว่า ความรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ทุกคนเคยผ่านมันมาหมดแหละ ยิ่งในยุคที่เราเห็นชีวิตคนอื่นชัดทุกจังหวะในโซเชียลมีเดียนะทุกคน ความรู้สึกว่าทำไมฉันยังไม่ไปถึงไหนสักทีเนี่ย มันยิ่งมาแบบกระหน่ำ summer sale เรามากเลยนะคะ แต่ความรู้สึกนี้เองค่ะ มันไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าเรานะ มันแค่เป็นสัญญาณว่าเราอยากที่จะไปจุดนั้นไวขึ้นกว่าเดิม และจุดที่เราอยู่นี้ค่ะ เราไม่ได้มีความสุขกับมันอย่างแท้จริงนะคะ พี่จุ๋มเองก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ ตอนออกจากกาตาร์แอร์เวย์สมาใหม่ๆนะ พี่จุ๋มก็ได้ทำธุรกิจนะคะ เจ๊งไปเยอะมากๆเลย ล้มเหลวไปหลากหลายธุรกิจมากๆเลยนะคะ จนทำให้ตัวเองเนี่ยเสีย self ไปเลยนะคะ ยิ่งตอนเข้า Facebook เนี่ย แล้วก็ไปเห็นเพื่อนๆนะ ที่ได้กลับไปเที่ยวนะคะ ไปกินดีมีชีวิตที่หรูหรา ตัวเองค่ะ ก็ยิ่งดิ่งยิ่ง down จนเคยสงสัยกับตัวเองหลายๆครั้งเลยนะคะ ว่าเราคิดถูกไหมนะที่ออกจากงานมาค่ะ แต่สิ่งที่พี่จุ๋มได้เรียนรู้นะคะ คนเราอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี different path นะคะ หรือว่า different life ค่ะ อาจจะมีสิ่งที่กำลังรอคอยเราอยู่ในชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะ และการที่เราไปเห็นชีวิตคนอื่นที่ดีอะค่ะ มันไม่ได้แปลว่าชีวิตเราไม่ดีเลยนะคะ แต่มันอาจจะยังมีอีกหลายองค์ประกอบค่ะ เช่น จังหวะเวลาโอกาสความพร้อม แล้วก็ความเหมาะสมในหลากหลายด้าน รวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย at the end อ่ะมันก็จะเป็นการแบบ a waste of time นะคะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แล้วทำไมนะบางคนถึงไปได้เร็วกว่าคนอื่นล่ะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะสรุปง่ายๆเลยค่ะ ให้เป็นปัจจัยมาสามอย่างด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกเลยค่ะ คนที่ไปไวกว่าคนอื่นเนี่ย เขามักจะมีข้อมูลและรู้วิธีการชัดเจนนะคะ เขารู้ว่าต้องสมัครยังไง รู้ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรนะคะ มีการอัปเดตสายการบินที่เปิดรับสมัครอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยทำให้เขาเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ และปัจจัยข้อที่สองค่ะ เขามักจะมีทักษะที่สายการบินต้องการในจังหวะนั้นอยู่แล้วนะคะ เช่นภาษาอังกฤษนะ body language ค่ะ หรือว่าประสบการณ์ทำงานบริการที่ตรงกับเกณฑ์ที่สายการบินกำหนดไว้ค่ะ และปัจจัยที่สามค่ะ เขามีความสม่ำเสมอในระยะยาว การทำแบบเล็กๆในทุกๆวันค่ะ สะสมเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่นะคะ หลายๆคนนะคะจะรู้ว่าตัวพี่จุ๋มเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะสมัครติดกาตาร์ได้ตั้งแต่รอบแรกเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นค่ะ พี่จุ๋มก็ได้มีเวลาสะสมเรียนรู้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบในทุกๆด้านที่สายการบินต้องการณเวลานั้นค่ะ ก็เลยเป็นจังหวะที่ได้งานในช่วงนั้นพอดี เพราะฉะนั้นค่ะ คนที่ได้เร็วนะคะ เขาอาจจะมีคุณสมบัติหลายอย่างรวมกัน ส่วนเราค่ะอาจจะยังไม่ได้สะสมความสามารถนะคะ ให้ถึงเกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนดไว้เท่านั้นเอง สิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่เปรียบเทียบตัวเองหรือการเอาชนะคนอื่นนะคะ แต่เป็นการย้อนกลับมาถามตัวเองดูค่ะว่าจุดแข็งของเราคืออะไรนะคะ หรือเรามีจุดไหนที่จะต้องพัฒนาบ้าง และเราจะทำอะไรเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ค่ะก็จะช่วยให้เราได้มีแนวทางนะคะ ที่จะไปข้างหน้าแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ด้วย และนี่ก็เป็นสี่ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามความรู้สึกการเปรียบเทียบตัวเองนะคะ หรือการเห็นเขาได้ไวกว่าและเรารู้สึกแย่เนี่ย เป็นสี่ขั้นตอนที่สามารถทำได้ทันทีค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองก่อนเลยค่ะ ให้พูดตรงๆเลยว่าเรารู้สึกน้อยใจนะ เราท้อค่ะ หรือเรารู้สึกอิจฉาค่ะ หยุดตัดสินตัวเอง เพราะการยอมรับเนี่ยค่ะ จะช่วยให้เราสบายใจแล้วก็ความรู้สึกนั้นจะไม่สะสมอยู่ในตัวเองในขั้นที่สองค่ะ ให้เราลองระบายนะคะ ลงใน journal ค่ะ อาจจะเขียนบันทึกนะคะ ในสมุดสักห้านาทีก็ได้ค่ะ ลองเขียนสามข้อนี้ค่ะ เขียนสิ่งที่เรารู้สึกเมื่อเห็นคนอื่นติดปีกไปแล้วนะคะ สองค่ะ คือสิ่งที่เราอยากมีจริงๆ และสามค่ะ ถ้าวันนี้เราเริ่มได้จุดเล็กๆ อยู่หนึ่งจุดค่ะ จุดนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ขั้นที่สามค่ะ ให้เราลองตั้งเป้าหมายเล็กๆแบบ Micro Goal นะคะ เช่น ฝึกออกเสียง accent สัก สิบ นาทีต่อวันนะคะ หรืออาจจะตื่นเช้าเพิ่มอีกวันละ ห้า นาที เพื่อที่จะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฝึกพูดคุยกับตัวเองหน้ากระจกค่ะ และขั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นที่สี่ก็คือหาวิธีการที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริงค่ะ เช่นการตั้งเวลานะคะ การจัดตาราง การเลิกสิ่งที่ขัดขวางให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะ เช่น ถ้าเราต้องตื่นเช้าค่ะ เราอาจจะต้องเลิกเล่นมือถือ และก็เลิกนอนดึกเกินไปค่ะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพแล้วก็รูปร่างบ้างค่ะ เราลองตั้งเป้าว่าเราจะลดน้ำหนักสัก สอง กิโลภายใน สอง เดือนนะคะ ด้วยการลดขนมหวานนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เห็นไหมคะว่าการได้ปีกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเวทมนต์หรือโชคช่วยใดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มันเกิดจากการสะสมของสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำมันทุกวันนะคะ ก่อนจบคลิป Deep Talk อี พี หนึ่ง วันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มลองให้น้องๆนะคะ มาเขียนบันทึกสั้นๆ ลงสมุดบันทึกนะคะ หรือว่าลงโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ลองเขียนคำตอบให้กับคำถาม สาม ข้อนี้ตอนนี้เลยนะ อย่างแรกเลยค่ะ ให้เขียนลงไปเลยว่า หนึ่ง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่เราเห็นคนอื่นเขาติดปีกไวกว่ามีอะไรบ้างนะคะ และ สอง ค่ะ คือเป้าหมายเล็กๆที่เราจะทำสัปดาห์นี้นะ ขอหนึ่งอย่างนะคะ และ สาม ค่ะ หนึ่งสิ่งที่เราจะเลิกทำนะคะ เพื่อให้เราเข้าใกล้กับเป้าหมายได้ไวยิ่งขึ้นนะ ลองเขียนดูนะคะ แล้วก็ใครนะที่เขียนเสร็จนะคะ แชร์ให้พี่จุ๋มในคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง สุดท้ายนี้ค่ะ พี่จุ๋มอยากจะให้น้องๆจำไว้ว่าเส้นทางของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะได้เร็วค่ะ บางคนอาจจะได้ช้ากว่านะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราไม่หยุดเดินค่ะถ้ามีวันไหนที่เราเหนื่อยเราท้อนะคะ ให้เราบอกตัวเองค่ะว่าเราพักได้นะ ให้เรายอมรับนะคะ ให้รักษาตัวเอง ให้รักษาหัวใจนะคะ จนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งก็ให้เรากลับมาลงแรงใหม่ค่ะ โดยที่เราไปต่อเรื่อยๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเลิกล้มความตั้งใจนะ เราพักได้แล้วก็ไปต่อก็เท่านั้นเองนะคะ และถ้าน้องๆชอบเนื้อหาแนว Deep Talk แบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหานี้ทุกสัปดาห์นะคะ และตอนนี้นะ ช่องพี่จุ๋มมีเปิดรับ Super Thanks แล้วนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องพี่จุ๋มนะคะ ก็สามารถไป Super Thanks กันได้เลยค่ะ และถ้าน้องอยากเริ่มเตรียมตัวติดปีกอย่างจริงจังค่ะ The Sky Crew Academy นะคะ มีทรัพยากรและคลาสที่ช่วยให้น้องเริ่มได้อย่างเป็นระบบค่ะ ลิงก์อยู่ใน description นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่น้องๆนะคะ ได้อยู่กับพี่จุ๋มในช่วงนี้นะจุ๋มขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าพี่จุ๋มจะพาพวกเราไป Deep Talk เรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six.